สวัสดีค่ะ ลูกค้าที่น่ารักทุกท่านของฟ้านะคะ วันนี้ฟ้าขอนำเสนอที่ดินแปลงใหม่ของเรานะคะ ที่ดินแปลงนี้เรียกว่าที่ดินวังน้อยนะคะ อยู่อำเภอหันตะเภาจังหวัดอยุธยานะคะ เป็นรอยเชื่อมจากธัญบุรีไปวังน้อยนะคะ ตรงนี้ที่อยู่ในคลิปนี้นะคะ เป็นอ่าอยู่ริมถนนพหลโยธินนะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าซอยตามคลิปนี้นะคะ ที่ดินของที่เราแบ่งขายนะคะ เข้าจากถนนหลักพหลโยธินตรงนี้นะคะ เข้าซอยแค่ สี่ กิโลเมตรถึงหน้าแปลงที่ดินเลยนะจ๊ะ บริเวณที่เราอยู่ห่างจากหนองแค สิบแปด กิโล ห่างจากธัญบุรีอยู่ที่ สี่สิบ กิโลนะคะ ตรงนี้เราก็จะเลี้ยวไปตามที่ในคลิปนะคะ จะเข้าไปทางหน้าซอย อันนี้คือภาพบรรยากาศจริงวันที่ฟ้าไป เก็บภาพบรรยากาศมาให้ลูกค้านะคะ ที่ดินตรงนี้อยู่ในแหล่งชุมชนนะลูกค้าจ๋า มีทั้งบ้าน โรงเรียน วัด ชุมชน ตรงนี้ บริเวณรอบๆก็จะเป็นบริเวณที่มีผู้คนอยู่อาศัยระดับปานกลางนะคะ ส่วนมากจะประกอบอาชีพทำนา แล้วก็จะเป็น อ่า คนทำงานโรงงานเป็นส่วนใหญ่นะคะ บรรยากาศท้องนา บรรยากาศริมคลองจะมีให้เห็นอยู่ในระหว่างทาง สี่ กิโลเมตรที่เราจะถึงแปลงที่ดินเลยนะจ๊ะ นี่จ้า ใครจะเชื่อว่ายังจะมีบรรยากาศนี้อยู่ในเมืองอยู่นะคะ ลูกค้าจะได้ความสดชื่น ส่วนตัวรู้สึก อ่า เหมือนเราได้อยู่ ย้อนกลับไปเมื่อสมัยเด็กนะคะ ลูกค้า ออกไปแค่ สี่ กิโลก็ถึงถนนหลักพหลโยธินรอยเชื่อมประตูสู่อีสานนะคะ บริเวณใกล้เคียงของเราตรงนี้จะเป็นที่ว่าการของ หมู่บ้านของกำนันนะคะ ที่ทำการหมู่บ้านกำนัน นี่จ้า ที่ดินของเราเลยที่ทำการหมู่บ้านกำนันมาประมาณ สามร้อย เมตรนะคะ นี่เลยที่ดินที่เราจะขายอยู่ขวามือตรงนี้นะคะ แปลงด้านหน้าติดถนนคอนกรีต ถ้าลูกค้าสนใจแค่ล็อกไร่เดียวนะคะ จะอยู่ที่ไร่ละ หนึ่งล้านห้าแสนบาท แปลงที่สองถัดไปจะขายอยู่ที่ไร่ละ หนึ่งล้านสองแสนบาท ตั้งแต่ล็อกที่สามถึงล็อกที่หกขายอยู่ไร่ละ แปดแสนห้าหมื่นบาทนะคะ ฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนทั้งหมดนะคะ ลูกค้าจ๋า ด้านในสุดเหลือแปลงผ่อนอยู่สาม ล็อกนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆเลย ขับเข้าไปข้างในก็จะมีคน เข้าออกตลอดเวลานะจ๊ะ เป็น มีอพาร์ตเมนต์ มีที่พักอาศัยของพี่ๆที่ทำงานโรงงานนะคะ อันนี้ถนนในแปลงนะคะ กว้างหกเมตร อันนี้ฟ้ายืนอยู่ในแปลงมองออกไปด้านหน้าถนนนะจ๊ะ นี่เก็บภาพมุมนี้มาฝากอีกหนึ่งมุม นี่ค่ะ ที่ดินของเรานะจ๊ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อฟ้าได้โดยตรงนะคะ เบอร์ฟ้านะ ศูนย์ แปด สอง สอง ห้า เจ็ด สาม เก้า ห้า เจ็ด นะคะ ไอ ดี ไลน์ฟ้านะ ศูนย์ แปด สอง เก้า สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด นะคะ ศูนย์ แปด สอง เก้า สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด จ้ะ แอดไลน์ได้นะคะ อันนี้ปัจจุบันผังว่างปัจจุบันนะคะ จะมีล็อกที่ สี่ทับหนึ่ง สี่ทับสอง สี่ทับสาม นะคะ ที่สามารถเป็น อ่า เปิดผ่อนอยู่ จ้ะ ตามผังเลยนะจ๊ะลูกค้า กราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามมาฟ้ามาด้วยดีตลอดนะคะ กราบขอบพระคุณจากใจนายหน้าตัวน้อยๆคนนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ